สวัสดีค่ะ พบกับแอดเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ อยู่ในสวนอเยาะแอะแยะเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้แอดเสรีจะพามาวัดค่าปุ๋ยในปุ๋ยหมักที่เราหมักนะคะ ว่าเราจะต้องดูค่าอะไรบ้างก่อนที่เราจะเอาไปใช้นะคะ จะได้ปลอดภัยกับผักกับพืชของเรานะคะสองค่าวันนี้ที่แอดเสรีจะพามาวัดนะคะ ก็จะเป็นค่า pH หรือค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่พอปุ๋ยหมักของเราหมักมาแล้วนะคะ ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ค่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีค่า Ec นะคะ หรือค่าการนำไฟฟ้า ค่า Ec ก็คือ Electrical Conductivity นะคะ เป็นการวัดสารละลายในน้ำนะคะ วัดรวมๆค่ะว่าในปุ๋ยในน้ำหมักของเรามีสารละลายหลงเหลืออยู่เท่าไหร่ จะสามารถนำไปเป็นธาตุอาหารของต้นไม้ได้หรือเปล่านะคะ แต่ไม่ได้แยกว่าจะเป็น NPK หรือธาตุอาหารหลักอาหารรองนะคะ จะเป็นสารละลายรวมๆนะคะ เพื่อที่เป็นข้อมูลเบื้องต้น ในการที่เราจะไปใช้ ถ้าพืชบางชนิด ค่า EC สูงไป ก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ หรือว่าน้อยไปอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ในกลางๆ หรือว่าค่าที่เท่าไหร่ที่แอสรีทำอยู่นะคะ อย่างท่านอื่นอาจจะเป็นข้อมูลตัวเลขคนละค่าก็ได้ค่ะ มากน้อยแล้วแต่พืชแต่ละชนิดใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แอดเสรีก็จะเอารวมๆเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดพร้อมกันเลยค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดค่า pH กับค่า EC นะคะ เครื่องมือวัดของแอดเสรีก็จะใช้เป็นตัว pH meter นะคะ แล้วก็ตัววัด EC นะคะ ใช้มัน2ตัวเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องกดกลับไปกลับมาเนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ เอาไว้เปรียบเทียบ พระเอกของเราก็จะเป็น น้ำหมักขี้วัวนะคะ แล้วก็มีตัวมาเทียบอีกตัวหนึ่งก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำที่เราใช้รดน้ำต้นไม้นะคะ มาวัดค่า pH ของน้ำก่อนเลยค่ะ ค่า pH ของน้ำดื่มนะคะ จะอยู่ที่ 6.86 นะคะ ส่วนค่า Ec ของน้ำดื่มนะคะ ค่า Ec ของน้ำดื่มอยู่ที่ 161 ไมโครซีเมนส์นะคะ ต่อไปเป็นค่า pH ของน้ำหมักขี้วัวนะคะ ค่า pH ของน้ำหมักขี้วัวนะคะ อยู่ที่ 7.1 ค่ะ โอ้ ส่วนค่า Ec ของ น้ำหมักขี้วัวสูงมากๆเลยนะคะ 2.18 นี่ค่ะ คูณด้วยพันนะคะ ก็จะเป็น 2,180 ไมโครซีเมนส์นะคะ ในน้ำหมักขี้วัวมีสารละลาย สูงมากๆเลยค่ะ เรามาวัดของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดูนะคะ ค่า pH อยู่ที่ 7.75 นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โอ้โห จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ค่า Ec อยู่ที่ 2.89 นะคะ หรือว่า 2,800 โห สูงกว่าน้ำหมักขี้วัวอีกค่ะ ส่วนน้ำสุดท้าย จะเป็นน้ำที่เราใช้รดน้ำต้นไม้นะคะ ค่า pH อยู่ที่ 7.76 ค่ะ ส่วนค่า Ec อยู่ที่ 1,400 นะคะ สารละลายก็เยอะเหมือนกันค่ะ จากการวัดค่า Ec นะคะ ปรากฏว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะค่ะ มีค่า Ec สูงกว่าน้ำขี้วัวอีกค่ะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะไปใช้นะคะ เราก็ต้องเจือจางน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้ค่า Ec เหมาะสมกับพืชของเรานะคะ ค่า Ec ที่เหมาะสมทั่วไปก็จะอยู่ที่ 1,500 ถึง 2,000 นะคะ ก่อนจะนำปุ๋ยหรือน้ำหมักของเราไปใช้นะคะ ก็อย่าลืมเช็คค่า Ec กับค่า pH ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ